แคมเปญเดือนสิงหา โปรแรงโดนใจกับ Almera V จองง่าย อนุมัติไว รับรถได้ทันที กับ สาม โปรทางเลือก ทางเลือกที่ หนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมชุดแต่งรอบคัน และอุปกรณ์ตกแต่งครบ ทางเลือกที่ สอง ดาวเริ่มต้น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ผ่อน แปดสิบสี่ งวด ทางเลือกที่ สาม ผ่อนเบาๆ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกทางเลือกฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมรับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษ หนึ่ง ลูกค้าเจ้าของรถนิสสันรับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจรับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ดีลแรงแบบนี้เฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้น สนใจทักแชทสยามนิสสัน tkf